มาร่วมงานออนซอนชนเผ่าชาวคำชะอีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้พบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีจากชนเผ่าชาวคำชะอีณบัดนี้ครับ
ดินแดนสามคำคือคำใจบ้านเฮา อยู่กันแบบพี่น้องปรองดองฮักสามัคคี มีห้าชนเผ่ารวมเก้าตำบลพอดี บ้านเฮามีแต่แนวดีดีมาพี่สิเว้าสู่ฟังมาพี่สิเว้าสู่ฟัง
เหล่าช่างภาพสามารถขึ้นมาถ่ายบนเวทีได้นะคะ สามารถขึ้นมาถ่ายบนเวทีได้นะคะ
สาวผู้ไทยสวย มันด้วยวัฒนธรรม ความดีคุณธรรมเลิศล้ำด้วยภูมิปัญญา น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ใกล้ชิดแก่นศาสนา แม่ชีแก้วหลวงปู่จามศรัทธาตระการตาแห่บุญบั้งไฟตระการตาแห่บุญบั้งไฟ ระเลิงเผ่าเก่าแก่อุดมแท้บึงโพสี ความอ่อนน้อมมีต้อนรับแขกไปไทยมา โอ้ ของบ้านทรง ดังโด่งด้วยสินค้า มีกองทุนขยะรีไซเคิลให้เชิญมาเบิงรีไซเคิลให้เชิญมา เบิง โคนงามไทยอีสานจากสารงานฝีมือ ฮีตของหักษาภูมิปัญญาตกทอดถึง รอยพระพุทธบาทผู้ทงสิตะลึงมาหอดมาถึงสิห้องว่าพวงงามน้ำลายสิห้องว่าพวงงามน้ำลายแดนสามคำคือคำใจบ้านเฮา อยู่กันแบบพี่น้องปรองดองหาสามัคคี มีห้าชนเผ่ารวมเก้าตำบลพอดี บ้านเฮามีแต่แนวดีดีมาพี่สิเล่าสู่ฟังมาพี่สิเล่าสู่ฟัง
จากกล้องทั้งหลายช่างภาพทั้งหลายนะขอขึ้น ด้านบนเวทีได้เลยนะคะ
ผ้าฝ้ายทอมือขึ้นชื่อเอ็กซ์พอร์ตต่างแดนสืบทอดห่วงแหน ภูมิปัญญาผ้าพื้นเมือง วิถีไทยยอส่งต่อลูกหลานรุ่งเรือง อ่างห้วยนกเลี้ยงเมืองตำบลน้ำเที่ยงกินใส่ทำนาตำบลน้ำเที่ยงกินใส่ทำนา เดือนสามรุ่นเขาจีประเพณีบุญคุณ บ้านพ่อผูกพันข้าวโพดหวานจับใจ มาบังตำนานเล่าขานจระเข้ใหญ่ บุญพเวดังไกลงานตุ้มโฮมไทยอีสานงานตุ้มโฮมไทยอีสาน เด่นเกษตรกรรมอู่ข้าวอู่น้ำอุดม มาเล่าสร้างพอ พบพอวิธีกะเลิงหมู่บ้านควายไทยอนุรักษ์ไว้ให้เบิ่ง มาหอดมาถึงกินข้าวห่วมพากินป่าห่วมนองกินข้าวห่วมพากินป่าห่วมนอง ดินแดนสามคำคือคำชะอีบ้านเฮา อยู่กันแบบพี่น้องปลองดองฮักสามัคคี มีห้าชนเผ่ารวมเก้าตำบลพอดี บ้านเฮามีแต่แนวดีดีมาพี่สิเว้าสู่ฟังมาพี่สิเว้าสู่ฟัง ภูผาสารงามหลายป่าไทยงามออกจากภู แก่งบางเฮียงงามตา เชิญมาเด้อเชิญมาดูกลองเก่าพันปี ไทยข้าเฮาอาศัยอยู่ บ้านเราเฮา นับถือผีบรรพบุรุษนับถือผีบรรพบุรุษ พาโปรดแหล่งท่องเที่ยวเย็นเขียวและสมบูรณ์มีต้นเฟิร์นใหญ่สมุนไพรหลากหลายสรรพคุณ คำหลวงปู่เสากราบหลวงปู่แสนเพิ่มบุญ คำโบกต้อนรับหก มีเซอร์ก็ต้องมาเบิ่งมีเซอร์ก็ต้องมาเบิ่ง สาวไทยอีสานคนงามบ้านหนองเอียง ขยันภาคเพียรหมู่เฮาชอบขายขายหนองบงบึงสวยอุดมด้วยกุ้งหอยปูปลา โบสถ์เล็กสุขที่ว่า อยู่วัดศรีสัตพานอยู่วัดศรีสัตพานดินแดนสามคำคือ คำชะอีบ้านเฮา อยู่กันแบบพี่น้องปรองดองฮักสามัคคี มีห้าชนเผ่ารวมเก้าตำบลพอดี บ้านเฮามีแต่แนวดีดีมาพี่สิเว้าสู่ฟังมาพี่สิเว้าสู่ฟัง
สวยงามมากนะคะ สำหรับเพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะชื่อเพลงดินแดนสามคำคำชะอีค่ะ
คำชะอีมาชนเผ่าพี่น้องหมู่เฮาเราสามัคคีชนเผ่าของเราหมู่ดี แต่ละเผ่ามีประเพณีรวมเป็นของดีคำชะอีบ้านเฮารวมเป็นของดีคำชะอีบ้านเฮา ตำนานเก่าแห่งเผ่าผู้ไทยสนุกสุขใจไม่มีเงียบเหงา ไทยป่าและไทยกะเลอออกมาลำเตอสวยไม่เบา ไทยอีสานสำราญบ่เศร้าพี่น้องหมู่เฮาชาวคำชะอีพี่น้องหมู่เฮาชาวคำชะอ อ่อนสั้นนี่อ่อนสั้นนี่คำจะอีเมืองกอมาเมืองแม่เจ้าพวกเขาเผ่าพันธุ์มวลจันจันบ่ต้องห่วงแนวใดมวลจันจัน จันจันมวลจันจันบ่ต้องห่วงแนวใดเที่ยวให้สุขสมใจบ่ห่วงไว้นอนี่นอนี่ก็นอนี่นอนี่ก็นอนี่ คำใจมาปีชนเผ่าพี่น้องหมู่เฮาเรารักศักดิ์ศรีทุกเผ่าของเรามีดี ร่วมสืบสานงานประเพณีออนซอนอีหลีคำใจบ้านเฮาออนซอนอีหลีคำใจบ้านเฮา โอเด โอเดบ่าวผู้งามเอ้ยโอเดสาวผู้งามเอ้ย เชิญยาเชิญให้มาทางพี่คำใจให้มาเบิ่ง สาวผู้ไทยขาโยกะเลิงหอมไทยอีสาน สาวผู้ไทยขาโยกะเลิงหอมไทยอีสานไอายเอ้ย มาเด้อฉันให้มาทางพี่คำใจยังคอยอยู่ผู้ฟังเอ๋ย ปนกับปูออมเขียดน้อยยังคอยอายแห่งทงนา ยังคอยอายให้ตาคืนอายเอ้ย อ่อนซ้ำนี่อ่อนซ้ำนี่คำใจเมืองกามาเมืองแม่เจ้าพบเขาเผ่าพันธุ์มวลจันจันบ่ต้องห่วงแนวใดมวลจันจัน จันจันมวลจันจันบ่ต้องห่วงแนวใดเที่ยวให้สุขสมใจบ่ห่วงไผนอนี่นอนี่ก็นอนี่นอนี่ก็นอนี่ คำใจมาปีชนเผ่าพี่น้องหมู่เฮาเรารักศักดิ์ศรี ทุกเผ่าของเรามีดี ร่วมสืบสานงานประเพณีออนซอนอีหลีคำใจบ้านเฮาออนซอนอีหลีคำใจบ้านเฮา
สวยงามมากค่ะ มองจากข้างบนนะคะ สวยจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าซ้อมมาตั้งสองเดือนแล้วยังไงอย่างนั้นเลย รำสวยมากค่ะ ขอชื่นชมนะ ก็ฝ่ายอีกนิดนึงนะคะ ข้างหน้านี่ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ แต่ข้างหลังเรามองไม่เห็นเพราะไม่ได้ใส่แว่นตาไม่ทราบว่ายิ้มหรือเปล่านะคะก็เรามีอีกนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักกันนะคะรับประทานอาหาร แถวตำบลหนองเอียนค่ะ มองไปข้างหลังแถวเราตรงไหมคะ ตรงเหรอ เอาละค่ะขออนุญาตนะคะจัดแถวให้ตรงก่อนนะคะ ตอนอ่าตอนจริงนะคะ ตอนจริงนะคะ เราจะมาแล้วก็จัดแถวให้ตรง ตอนนี้ขอซ้อมจัดแถวให้ตรงก่อนนะคะอ่าที่อยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าด้านหน้าทั้งหมดแถวตรง ตรงลงโค้งเลยค่ะ น้องเอียนตรงแล้วน้องเอียนสวยมากสวยมาก อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าทำจากบ้านเหล่าบ้านคอไหมคะ มันส้ม คนได้ยิน ขอเสียงหน่อยทั้งหมดเลยค่ะ เอาละค่ะสวยสวยสวยมากค่ะ ขอดูข้างหลังนะคะจัดแถวให้ตรงอีกนิดนึงอุ้ยน้องเอียนสวยมากตรงแล้วบ้านเราก็ตรงแล้วนะคะน้องเอียนบ้านเราอ่าสวยมากค่ะเราขอแถวนี้อีกนิดนึงนะคะหันไปดูเพื่อนหน่อยว่าตรงไหม
คำบกก็ตรงแล้วนะครับสวยตรงมากเลยครับ
คำบอก ตรงแล้วนะคะอันนี้ก็สวยตรงแล้วค่ะสวยมากสวยมากนะคะอันนี้ยังล้มโค้งนิดนึงนะคะ ล้มโค้งนิดนึงอาจจะแถวค่ะแต่ข้างหน้าหน่อยแต่ข้างหน้าหน่อย อันนี้ยังล้มโค้งนิดนึงค่ะ อันผู้สาวผู้สาวผู้สาวสั้นฟังข่อยเบาแน่ <laughs> เอาแถวนี้นะคะมองหน้าเวทีค่ะนิดนึงมองหน้าเวทีนิดนึงแถวที่ตรงกับพี่วาดนะคะแถวที่ตรงกับพี่วาดนะคะจัดแถวให้ตรงนิดนึงค่ะทั้งหมดแถวตรง มันก็ตรงแหมยื่นมือมาแตะไหล่ข้างหน้าดูสิคะ ตรงไหมคะตรงไหมตรงไหม อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง นิดนึงค่ะ โอเคค่ะ นะคะเดี๋ยวตอนเรากลับเข้ามานะคะจะได้จัดแถวตรงๆสวยๆนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะวันนี้นะคะเรารำต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วก็มีดูสินะมีตากล้องมีฮีเตอร์เยอะแยะเลยนะคะภาพไม่รู้ว่าจะไปกี่ประเทศนะคะทั่วประเทศ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศนะครับ
ร้อยเก้าสิบหกประเทศโอ้โห
ไม่ส่งไปแค่ประเทศเขมรนะครับไม่ส่งไปนะฮะนอกนั้นส่งไปหมดนะครับ
ไม่ขออนุญาตออกความคิดเห็นเอาละค่ะสวยงามมากเลยนะคะนะคะขออาขอกลับเข้ามานะคะตอนที่กลับเข้ามาแถวนะคะตอนพิธีจริงนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้นะคะขอให้ทุกท่านเข้าไปพักผ่อนนะคะรับประทานอาหารนะคะแล้วก็พักผ่อนทำภารกิจส่วนตัวก่อนก็ไม่ต้องไปไกลนะคะไม่ต้องออกไปไกลนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้เชิญเข้ามาตั้งแถวแบบนี้นะคะ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไป
ขอบพระคุณมากค่ะ